เพราะฉะนั้นหมายสำคัญในการแหวกแม่น้ำจอร์แดนเป็นการรับรองโยชูวาและพระเจ้าต้องการรับรองผู้รับใช้ของพระองค์ ผมเรียนรู้เลยนะครับว่า ช่วงเปิดโบสถ์แรกๆนะครับก็มีคนพยายามจะมาใส่ความเราตลอดเวลาว่าเอ้ย โบสถ์นี้คุณหมอวรุณไม่รับรองผมเคยไปถามอาจารย์หมออาจารย์หมอซีสัวพูดนะครับ นะครับ ขนาดมาโบสถ์มีงานอะไรขนาดนี้นะไอ้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องซีซัวพูดมากเลยแต่ที่สำคัญมากเลยนะครับช่วงที่ผมกำลัง วุ่นวายมากนะมันมีคือผมเป็นเปิดโบสถ์แรกๆนะครับมันมันไม่มีอะไรเลยฮะ แต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับมันมีคำพยานคำพยานเป็นการอัศจรรย์และมันเป็นตัวรับรองว่าพระเจ้าอยู่กับเรา พี่น้องเอเมนไหมครับ นะครับ หมายสำคัญอัศจรรย์นะครับมีทั้งหายโรคเดี๋ยวผมจะว่าว่าหมายสำคัญมีอะไรบ้างนะครับพี่น้องหลายคนนะครับเป็นทหารอาสาท่านอาจจะอาสามารับใช้พระเจ้าอยากเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแต่คำถามคือพระเจ้าเรียกท่านหรือเปล่า พี่น้องเข้าใจไหมครับพระเจ้าจะไม่เรียกท่านเป็นศิษยาภิบาลก็ได้เพราะฉะนั้นระบบอาสาไม่ได้เป็นระบบในพระคัมภีร์ แต่แน่นอนนะครับพระเจ้าท่านอาสาพระเจ้าจะเลือกท่านก็ได้ท่านเป็นคนที่มีใจอาสา นะครับแต่สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือว่า ถ้าพระเจ้าไม่อยู่กับท่านท่านไปทำยังไงก็ไม่สำเร็จ และฟังดีนะครับพระเจ้าไม่ได้เรียกทุกคนในทุกพื้นที่ เปาโลนะครับถูกเรียกเป็นอัครทูตสำหรับชาวต่างชาติพอไปประกาศคนยิวพระเจ้าไม่รับรอง โดนไล่ออกมาโดนไล่ฆ่า ไม่มีเงินอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับพอกลับใจมาประกาศข่าวประเสริฐกับคนต่างชาตินะครับพระเจ้ารับรองเขาเพราะว่าในพื้นที่นี้พระเจ้ารับรองเขา พี่น้องเอเมนไหมครับถ้าเราอยู่ในการทรงเรียกนะครับบริษัทแห่งฟ้าสวรรค์นะครับจะให้ให้อุปกรณ์เราในการทำสิ่งต่างๆอย่างพร้อมเพรียงพระเจ้าจะรับรองท่านในหมายสำคัญอัศจรรย์ท่านไปเปิดโบสถ์เนี่ยนะครับคนก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นใครมานะครับอยู่ท่านไปวางมือคนนึงนะครับอยู่ผีออก แล้วก็ไปที่พื้นเย่อย่างนี้นะครับแล้วก็แล้วแล้วคนทุกคนก็เห็นว่าเฮ้ยคนนี้มีการเจิมจากพระเจ้าเขาก็เลยร่วมแรงร่วมใจในการรับใช้กับท่าน พี่น้องเอเมนไหมครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับท่านเป็นใครแต่มันขึ้นอยู่กับพระเจ้าใช้ท่านหรือเปล่าพี่น้องเอเมนไหมครับระบบอาสาอาจจะอาจจะไม่ได้แปลว่าจบพระคริสตธรรมคัมภีร์มาพระเจ้าจะรับรองหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับการทรงเรียกของพระเจ้าจริงๆนะครับ พระเยซูนะครับได้มีโมเดลหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งเนี่ยพระเยซูเรียกสาวกกี่คนครับสิบสองคนของพระองค์มาพร้อมกันและทรงประทานให้เขามีอำนาจทำอะไรครับ สิทธิอำนาจเหนือผีทั้งปวงและรักษาโรคต่างๆให้หาย พี่น้องคนที่พระเจ้าเรียกนะครับตอนนี้เป็นพระคัมภีร์บอกพระเจ้าเรียกสาวกสิบสองคนมาแต่ตอนทุกคนเป็นสาวกหมดแต่มาถึงเวลานั้นนะครับพระเจ้าตัดสินใจมอบสิทธิอำนาจให้เฉพาะสิบสองคนแรก ตอนนั้นนะครับ ในการขับผีและรักษาโรคคนต่างๆพี่น้องเห็นไหมว่าสิทธิอำนาจที่พระเจ้าใช้ในการทำหมายสำคัญคือการรักษาโรคแล้วก็ขับผี การที่เรามีประสบการณ์มึงบอกว่าทำไมโบสถ์เราเจียวจ้าจึงเลยขับผีอ้าวพี่ก็โบสถ์เราได้รับสิทธิอำนาจมาในการขับผีไง พระเจ้ารับรองไง ท่านคิดว่าผมจะไปเตรียมใครอ้าวอย่างเงี้ยฮะ ถ้ามันเท่ทุกคนเลยอะ อะไรเงี้ย บางคนท่าก็แบบฮ่าฮ่า พี่น้องมันเป็นไปไม่ได้หรอก พี่น้องไปภาคใต้นะที่ไปที่นครราชสีมา ไปเอ้ยไม่ไปนครศรีธรรมราชนี่นะพอผมจบปุ๊บนี่นะผมพูดกับเขาได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบคนที่มานะผมเชื่อว่าใครในห้องนี้นะที่อยู่เมื่อกี้ ไม่เชื่อว่าผีมีจริงท่านบ้าไปแล้วอะ มันออกเจ็ดสิบตัวแบบทุกแถวมาหมด เต็มไปหมดเลย พี่น้องก็แล้วทำไมอ่ะก็พระเจ้ามอบสิทธิอำนาจให้คริสตจักรมีการขับผีรักษาโรคไง พี่น้องจริงไหมพระเจ้ารับรองพระเจ้าซีเมออนไงพระเจ้าประทับตานี่คริสตจักรของพระเยซู นะครับเฮ้ยไม่รับรอง เอ็งเป็นใครเอ็งใครมารับรอง เข้าใจไหมเอ็งเป็นใครคุณเป็นใครมารับรองคริสตจักรพระเยซูพระเจ้าเป็นคนรับรองคริสตจักรของพระองค์ พี่น้องเอเมนไหมครับ แล้วพระองค์ก็ใช้ก็ไปประกาศนะจากพระเจ้ารักษาคนป่วยเจ็บให้หายนะครับแล้วก็บอกว่าไม่ต้องเอาอะไรไปเลยนะแล้วพอเสร็จนะครับต่อมานะครับพระเจ้าเนี่ยนะครับก็ในลูกาบท ที่สิบบทที่เก้าเนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยตั้งสิบสอง พอต่อมาเนี่ยพอพอเริ่มเริ่มทำไปเป็นล็อตๆนะต่อมาพระองค์ผู้เป็นเจ้าก็ทรงสั่งสาวกอื่น อีกเจ็ดสิบคนไว้และให้ใช้เขาออกไป ทีละสองคนให้ล่วงหน้าไปก่อนพระองค์ไปทุกเมืองตำบลที่จะเสด็จไปนะครับดูเถิดนะครับใช้ไปก็ใช้ไปทำอะไรไปขับผีรักษาโรคเหมือนกัน พี่น้องเห็นไหม มันมันต้องเป็นคนที่รับสิทธิอำนาจจากพระเจ้างานพระเจ้าให้ออกไปทำเรื่องพวกนี้ พี่น้องเห็นไหมครับไม่ใช่สาวกทุกคนนะตอนนี้มีสาวกหลายคนแต่มีเฉพาะสิบสองแล้วก็เจ็ดสิบตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าอาจจะใช้บางคนไปในบางที่ แล้วก็ให้สิทธิอำนาจท่านไปด้วยเพราะว่ามันต้องมีอุปกรณ์ไปบอกไม่ต้องพกย่ามไม่ต้องเสื้อคลุมสองตัวไม่ต้องพกเงินไปด้วย คนที่ทำงานก็ควรจะรับการเลี้ยงดูแล้วแล้วสุดท้ายนะครับ สาวกรุ่นสองมันก็กลับมานะครับในข้อสิบเจ็ดปีดีบอกว่าพระองค์เจ้าข้าถึงหลายคนถึงถึงผีทั้งหลายที่ได้อยู่ใต้บังคับของข้าพระองค์โดยพระนามของพระองค์ พระองค์ตรัสว่าเราได้เห็นซาตานตกจากสวรรค์เหมือนฟ้าแลบนะครับพระคัมภีร์บอกจะมีอำนาจเหยียบงูร้ายแมวป่องอำนาจยิ่งใหญ่กว่ากำลังศัตรูไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดทำอันตรายท่านได้เลยแต่อย่าเปรมปรีในสิ่งนี้คือพวกผีอยู่ใต้บังคับของท่านแต่จงเปรมปรีเพราะชื่อท่านจดอยู่ในสวรรค์ พี่น้องเอเมนไหมครับหมายว่าวันหนึ่งนะครับพระเจ้าจะใช้บางคนบางคนจะไม่มีฤทธิ์อำนาจอะไรมากตอนอยู่ในโบสถ์ต่อสายไฟจับกล้องนี่นะครับวันหนึ่งนะครับพระเจ้าเรียกท่านมาบอกว่าเราจะใช้ปิ่นปิ้นออกไป ไปไปนี้ไปรับใช้เราเนี่ยนะครับพระเจ้าก็ให้สิทธิอำนาจท่านไปด้วยแล้วสุดท้ายนะครับพอท่านไปนะครับมันไม่มีอะไรหรอกมันมีห้องเล็กๆประชุมกันในบ้านไปไปไปวางมือแล้วผีออกดิ้นพลาดนะครับแล้วคนก็บอกเฮ้ยเนี่ย อาจารย์ปิ่นปิ้นมาแล้วก็มาวางมือแล้วคนผีออกมานี่สิแกโอ้โหคนนี้มีการเจิมจากพระเจ้ามากเลยอาจารย์ปิ่นปิ้นอย่างนี้นะครับหมายว่าไงเขาชื่อปิ่นปิ้นนะฮะเขาก็เขียนเองนะครับ การกระทำทั้งสองนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจว่าจริงๆเนี่ยพระเจ้าแล้วแล้วคนก็มีคำถามบอกอีกนะครับบอกว่าอ้าวแล้วทำยังไงอ่ะว่าถึงจะให้พระเจ้ารับรองอ่ะ ก็ต้องพระเจ้าเรียกท่านอ่ะ พี่น้องเข้าใจเป็นระบบนี้ฉันอยากไปแล้วสาวกคนหนึ่งก็อยากไปขับผีแล้วรักษาโรคมีไหมฮะ ไม่มีฮะพระเจ้าไม่ได้ใช้ท่านนะ พี่น้องไหมครับถ้าพระเจ้าใช้ท่านพระเจ้าจะรับรองท่าน พี่น้องเอเมนไหมครับพี่น้องหลายคนที่ไปไปแล้วพระเจ้านำท่านนี่นะครับพระเจ้าก็รับรองท่านด้วยหมายสำคัญและการอัศจรรย์ว่าพระเจ้าอยู่กับท่านเราอยู่กับผู้นำคนนี้นะบางทีก็เหมือนเหมือนกันเรียนพระคัมภีร์มันเชื่อพร้อมๆกันอยู่ดีพี่คนพี่ผีมาว้าวท่านก็ออกไปในนามพระเยซู ไม่ออกอะไรเงี้ย บอกเลยไม่ออกอะไรเงี้ยมันก็ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ออกไม่ออกไม่ออกมันหัวเราะเยาะใส่ท่านเลยพออีกคนนึงเหมือนกับท่านนะมีการเจิมสัตย์ซื่อในโบสถ์มาตลอดเพราะท่านไม่ค่อยมาโบสถ์ไปวางมืออ้าวอ้าวอ้าว แล้วมันก็ออกไปเลย งานเหมือนท่านนะดิอ้าวอ้าวอ้าวเนี่ยฮะแล้วก็ออกไปเลยแล้วเขาก็ได้รู้เลยว่าพระเจ้ารับรองคนนี้คนนี้ยังไม่รับรอง พี่น้องเมย์ไหมครับแน่นอน christian ขับผีให้ทุกคนแต่มันไม่ได้มีการเจิมเท่ากันพระเจ้าไม่ได้สิทธิอำนาจเท่ากันนะครับแล้วบางคนก็ไม่จำเป็นต้องใช้ด้วยเพราะไม่รู้เอาไปทำไม จริงไหมฮะท่านก็มันก็สนใจในเรื่องตัวเองทำมาหากินอะไรของท่านท่านก็ไม่ได้ไปใช้ทำอะไรจริงไหมฮะ พระเจ้าก็ไม่รู้จะให้ท่านไปทำไมนะครับก็ยังไม่ได้ให้อะไรนะครับ อืมแล้วผลของการทำการอัศจรรย์แบบนี้นะครับผมยังคิดเลยเรื่องแบบเราทำรอบนมัสการนี้อาจจะต้อง ปรับอะไรนิดหน่อยไหมฮะเพื่อแบบจะได้รู้ว่าเออมันมีผีออกนะอะไรเงี้ยอยู่ได้ยินเสียงโหยหวน อะไรเงี้ยอยู่เต็มไปฟังว่ามีอาจารย์รัตน์นี่นะดีมากเลยนะฮะเขาไปเอาเปิดไอ้การนมัสการตอนที่ขับผีในร้านพิซซ่า แด่พระองค์ที่ข้ารัก คนก็อะไรวะ แด่พระองค์ที่ข้านั้น บูชา อะไรเงี้ย เข้าใจหาเพลงไปเปิดมากเลยนะ นะครับผลการอัศจรรย์อย่างนี้ทำอะไรเกิดขึ้นนะครับพระคัมภีร์บอกว่าทำให้คนมาเชื่อครับสองสามคนหรือเปล่าไม่ใช่ฮะพระคัมภีร์บอกว่ามีคนจำนวนมากคำนี้นะครับเป็นคำกรีกสองคำที่มาใช้ต่อกันคำหนึ่งเรียกว่า polus นะครับหรือว่า population นะครับอะไรพวกนี้นะใช้คำเป็นรากศัพท์เนี่ยเพื่อแสดงว่าฝูงชนที่ติดตามพระเยซูมีจำนวนมากมากจริงๆแล้วยังต่อคำว่า oklos polus oklos นะครับแปลว่ามีฝูงชนจำนวนมหาศาลเข้ามาติดตามพระเยซู พี่น้องเอเมนไหมครับการทำการเกิดผลนะครับพระเจ้าต้องสถิตแต่ท่านต้องแน่ใจพระเจ้าเรียกท่านและพระเจ้ารับรองท่านและพระเจ้าส่งท่านไปนะครับพอท่านทำหมายสำคัญอัศจรรย์คนจำนวนมากมายมหาศาลก็อยากได้มีหมายอยากหายโรคอยากผีออกก็มามามาหาท่านในที่สุดนะครับติดตามพระเยซูนะครับหมายว่าพระคัมภีร์กำลังบอกว่าไม่ได้มีคนมาติดตามพระเยซูจำนวนน้อยๆนะครับเฮ้ดีใจจังเลยงานคริสต์มาสปีนี้มีคนมาเชื่อสามคน ว้าวว้าวว้าว เกิดผลเกิดผลเนี่ยคนพวกนี้เป็นลูกแกะของพระเยซูพี่น้องมันไม่ใช่เป็นระบบมันเป็นระบบออกลูสพอพอลูสออกลอส มันต้องมาแบบเยอะๆนะครับจริงๆนะครับแล้วก็คนจำนวนมหาศาลเนี่ยติดตามพระเยซูนะครับพระคัมภีร์เนี่ยใช้คำในภาษาเทนภาษาเดิมแบบว่าไม่ได้ติดตามธรรมดานะเหมือนคนติดซีรีส์เกาหลี นะครับติดตามอย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอนตอนที่ที่รักดูถึงตอนไหนละสิบสี่เอ่อที่รักล่ะอ๋อสิบสามเดี๋ยวเราตามดูอยู่ถึงตอนไหนแล้วสิบหกอะไรอย่างเงี้ยนะคือคือตามตลอดเวลาว่าพระเยซูตอนหนึ่งตอนสองตอนสามเป็นยังไงบ้างพี่น้อยเห็นไหมครับพระคัมภีร์ใช้คำว่ามวลชนมหาศาลติดตามพระเยซูและติดตามพระองค์ นะครับมีบางอย่างเกี่ยวกับการปฏิบัติศาสนกิจของพระเยซูเนี่ยนะครับที่ดึงดูดคนจำนวนมากนะครับเขาไม่ต้องการจะห่างกับพระองค์แม้แต่วินาทีเพราะกลัวพลาด กลัวไม่เห็นตอนที่พระเยซูไปเจอกับกษัตริย์เฮโรดนะครับกษัตริย์เฮโรดพระคัมภีร์บอกว่ามองพระเยซูตั้งแต่ตั้งแต่หัวจรดเท้าช่วยซูมนิดนึงฮะ หัวจรดเท้าแบบนี้ฮะ นะครับผมไม่เคยเห็นมาก่อน ตื่นเต้นตั้งแต่รุ่นเตี่ยรุ่นพ่อแบบพูดพระเยซูมาเกิดติดตามมานานเลยแล้วมาเจอตัวจริง นะครับ ไอ้เรื่องเจอตัวจริงนี่ตลกดีนะครับบางทีพี่น้องบางคนเคยเคยดู YouTube ของพี่โบสถ์แล้วก็เห็นผมนี่นะครับพอไปเจอเนี่ยมันจะมีประโยคนึงที่ผมอาจจะต้องให้เขาเปลี่ยนนิดนึงนะครับเขาบอกว่า โอ้ ได้เห็นตัวเป็นๆแล้ว ผมก็นั่งคิดว่าผมยังไม่ตาย ผมได้เจอก็ยังดีกว่าเห็นตัวเป็นๆแล้วยังไม่ตายขอบขอบคุณมากนะครับ ตลกดียังไม่ตายนะฮะหมายว่า คนพวกนี้นะครับติดตามพระเยซูเพราะอยากเห็นการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนะครับและคำนี้นะครับคำสำคัญคำว่าเพราะเพราะว่าอะไรเขาถึงติดตามพระเยซูภาษาเดิมใช้คำว่าโหตินะครับที่แปลว่าเหตุผลที่ติดตามพระเยซูเพราะว่าพวกเขาเห็นครับ เพราะเขาเห็นการอัศจรรย์ของพระเยซูคำว่าเห็นตรงนี้นะครับใช้ภาพเหมือนกับศัพท์คำว่า theater ที่แปลว่าการดูสังเกตรายละเอียดทุกอย่างอย่างทุกกระเบียดนิ้วเหมือนนั่งชมในโรงละครแล้วเงียบตั้งใจดูอัศจรรย์ว่าพระเยซูทำยังไงจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับนะครับพี่น้องเราเคยเคยชอบไปดูคลิปที่ christian ขับผีนี่นะครับหรือรายการเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ดูรายการลึกลับขับผีนี่นะครับเราตั้งใจดูมากเลยเฮ้ยมุมนั้นมีเงาเปล่าตรงนี้มีเงาหรือเปล่าเอ๊ะแล้วมันจะเป็นยังไงป้าคนที่ทำท่าเหมือนอะไรนี่นะครับนะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับทำให้คนเนี่ยติดตามแล้วพระเจ้ารู้ดีว่าการอัศจรรย์เหล่านี้มันจะนำพามาสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือการติดตามพระเจ้าหรือกลับใจในที่สุดพี่น้องเอเมนไหมครับ การแสดงอันน่าตื่นตาตื่นใจนี้นะครับผมว่ามันน่าตื่นเต้นนะครับขับผีเนี่ยนะครับมันก็มาไม่ซ้ำเลยนะครับบางตัวก็มีลำบ้างบางตัวก็ถีบบ้างบางตัวก็ท่านี้ท่านี้นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับมีประเภทแบบพอผมขับผีนะครับวางมือไปอุตส่าห์วางมือข้างหลังนะฮะ แล้วมือผมก็จะจับไม้แบบนี้ฮะ ไอ้ไอ้คนคนที่อยู่ตรงนี้อยู่จับหัวอย่างนี้นะ เฮ้ยอ่ะ ไม้ผมกระเด็นกระแทกพื้นไปเลยอย่างนี้นะผมก็เออต้องระวังกันต้องไม่จับไม้ละอะไรอย่างนี้นะครับตลกดีนะฮะแล้วก็นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์นะครับได้มีโอกาสได้พูดว่าการอัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพันธกิจของพระเยซูนะครับและนอกจากนั้นนะครับหมายสำคัญที่พระเยซูทำนะครับจะมีคำลักษณะหนึ่งก็คือว่าคำว่าเขาทำใช้คำว่าพอยโอนะครับพอยโอเป็นรากศัพท์ของคำว่า บทกวีพูดง่ายๆนะครับการอัศจรรย์แต่ละอย่างที่พระเจ้าทำนี่นะครับมันอาจจะไม่ซ้ำกันเลยก็ได้ฮะ พระเจ้าไม่ได้ทำหมายสำคัญอัศจรรย์ที่ครีเอทีฟมากๆเลยเช่นนะครับ อยู่ดีผ้าไปวางก็หายบางทีนะครับฟังออนไลน์ก็อ้วกแตกผีออกขับอะไรเงี้ยปัจจุบันเนี่ยมันมีตอนหลายตอนเลยนะครับที่ผมเห็นคนเนี่ยถูกขับผีผ่านออนไลน์แล้วเขาก็หายโรคจริงๆมันอาจจะล้ำกว่าสมัยนู้นก็ได้นี่ส่งผ่านไลน์ส่งผ่านซูมไปเพื่อรักษาคนแล้วคนก็หายโรค นะครับแปลว่าพระเจ้านะครับทำสิ่งใหม่เสมอตามความเชื่อที่ท่านมีนะครับในพระคัมภีร์เนี่ยมีบอกว่าแล้วเงาของเปโตรพาดผ่านแล้วเขาก็หายในความเป็นจริงเนี่ยคนสมัยนั้นเขาเชื่อว่าเงาเนี่ยไปโดนเนี่ยมันจะหาย พอเขาเอาไปวางรอเนี่ยเขามีความเชื่อพระเจ้าก็เลยทำผ่านวิธีการที่ท่านถนัดซะเลย นะครับหรือว่าสมัยก่อนที่เอเฟซัสเนี่ยการเอาผ้าที่ไปผูกเช่นแบบเหมือนผ้าที่วัด วัดในอาร์เทมิสอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไปแตะคนเนี่ยจะหายโรคพระเยซูพระเจ้าก็เลยทำผ่านเปาโลก็เลยก็ได้ให้เหนือกว่าเอาผ้าเหมือนกันไปวางแล้วคนก็ผีออกไปเลย พี่น้องเห็นไหมครับผมเชื่อว่าพระเจ้าทำหมายสำคัญอันพิสดารที่มีความคิดสร้างสรรค์ต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับนะครับนี่คือลักษณะของการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทำนะครับแล้วในความเป็นจริงตรงนี้ได้อธิบายเพิ่มไปด้วยนะครับว่าคนที่หายโรคเนี่ยโรคตัวนี้มาจากคำว่า asthenio นะครับที่แปลว่าผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่มีแรงแล้ว ไม่ใช่หายแบบเออผมปวดคอครับ ผมเออเออผมไอไม่ใช่นะครับแล้วคนที่คอเจ็บมาหาพระเยซูแล้วก็หายโรคไม่ใช่นะครับนะครับเออแล้วคนที่เจ็บคอมาหาพระเยซูแล้วเขาก็หายเสียงดีในทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับพระคัมภีร์ไม่ได้พูดแนวนี้พระคัมภีร์บอกว่าแล้วคนที่ป่วยติดเตียงเหมือนจะไม่มีทางหายแล้วป่วยหนักมากๆอ่อนแอมากๆนะครับเมื่อเขามาหาพระเยซูเนี่ยเขาหายป่วยอย่างอัศจรรย์ พี่น้อยเห็นไหมครับ คนเปราะบางเหล่านี้นะครับที่มาหาพระเยซูเขาหายอย่างอัศจรรย์นะครับเมื่อพระเยซูสัมผัสพวกเขาสุขภาพเขาดีขึ้นอย่างอัศจรรย์พระคัมภีร์ก็เลยสรุปบอกว่าฝูงชนจำนวนมหาศาลติดตามพระเยซูต่อเนื่องเพราะเขาเห็นหมายสำคัญอันพิสดารทรงพลังครีเอทีฟที่มีต่อคนป่วยที่ป่วยหนักมากๆแล้วเขาหายดีอย่างอย่างน่าอัศจรรย์ในที่สุดนะครับนี่คือวิธีการหรือเคล็ดลับของพระคัมภีร์นะครับสิ่งที่ท่านเรียนมานะครับเช่นยุทธวิธียุทธศาสตร์นะครับ ไม่มีในพระคัมภีร์ทั้งสิ้น ยุทธศาสตร์การประกาศข่าวประเสริฐนะครับล้างของที่ไม่ไม่ไม่ใช่พระวจนะออกไปให้หมด พระคัมภีร์ไม่เคยเขียนมีการสัมมนาเพื่อการเพิ่มพูน และพระเยซูก็จัดสัมมนาให้เหล่าสาวกมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเพิ่มพูนคริสตจักรไม่มีฮะ ไม่มีฮะ มีแต่อะไรฮะพระเยซูใช้หมายสำคัญในการประกาศข่าวประเสริฐ พี่น้องบางคนบอกบ้าอาจารย์บ้าฤทธิ์เดชอ้าวนี่ก็บ้าพระเยซูดิ ใช่ไหมฮะพระเยซูใช้เต็มไปหมดเลยฤทธิ์เดชรักษาโรคคนหายโรคพี่น้องนี่คืออุปกรณ์ของพระคัมภีร์ให้ถูกทางพี่น้องตะหลิวตะหลิวเอาไว้ทอดกระทะไว้ทอดไข่ ไม่ใช่ไปตีหัวคน การอัศจรรย์ใช้ประกาศข่าวประเสริฐ พี่น้องเอเมนไหมครับไม่ได้ไม่ได้แล้ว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 อุปกรณ์อย่างอื่นที่พระเจ้าให้ท่านมานะครับในการทำสิ่งต่างๆเนี่ยมันมันมันใช่แต่ว่ามันไม่ใช่ในเรื่องของการขยายหรือการทำให้คนเริ่มสนใจมาติดตามพระเจ้าในที่สุดนะครับ อืมบางคนก็ถามว่าทำไมทำไมถึง ทำอาจารย์ทำยังไงโบสถ์มันถึงมีคนมาอย่างนี้นะครับบางคนผมไม่ได้ดูถูกนะครับอย่าเข้าใจผิดแต่การเปิดคริสตจักรนะครับแล้วเปิดมาหลายนานมากแล้วท่านมีคนน้อยมากๆอย่างนี้นะครับผมว่าไม่ใช่น้ำพระทัย พี่น้องเข้าใจไหมครับมัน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 ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าแล้วก็จัดอีเวนต์วันแม่วันพ่อวันลูกวันหลานวันกงวันเตี่ยวันอะไรของท่านนี้นะครับ มันมันไม่ได้ผลเลยฮะเพราะมันไม่ใช่วิธีการของพระคัมภีร์ พี่น้องไหมครับแล้วผมมีอีกเรื่องนึงนะครับ ถ้าเราเป็นผู้รับใช้ที่ไม่ชอบธรรมนะครับดำเนินชีวิตอย่างไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับผมว่าพระเจ้าไม่รับรอง ถ้าเราเป็นคน ขี้โกงเราเป็นคนชอบนินทา เราเป็นคนชอบว่าร้ายคนอื่นนะครับผมถามจริงพระเจ้าจะไปรับรองคนแบบนี้ได้ยังไง จริงไหมครับแล้วหมายสำคัญบางประเภทนะครับ หมายสำคัญที่มากขนาดว่าทำให้คนหลงไปนะครับว่ามีหมายสำคัญบางประเภทล่อลวงคนที่หลงไปด้วยพี่น้องอาจจะไปดูของจริงๆนะครับผมก็นั่งคิดนะถ้าเราถ่ายแบบ แบบออนไลน์อ่ะแล้วก็รอบเมื่อมีคนถือกล้องตามนี่นะครับผมว่ายอดวิวเราคงทะลุ หลายๆพันเลยฮะ นะครับเพราะว่ามันมันนั่นแต่ว่าผมก็ยังคิดอยู่ว่ามันส่วนตัวผมก็คิดว่าเป็นหลักการพระคัมภีร์นะว่ามันนั่นแต่ว่าก็มันจะมีเรื่องความ privacy อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับแต่ว่าบางทีท่านไปดูเนี่ยโอ้โหตรงนี้ตื่นเต้นนะมีนี่นั่นนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่าบางทีเนี่ย ท่านต้องรู้จริงๆว่า มันต้องรู้จักคนนั้นด้วยผลของเขาด้วย พี่น้องเอเมนไหมครับแล้วการการย้ายโบสถ์ไม่ทำให้ชีวิตท่านดีขึ้น มากนักทำไมรู้ไหมฮะเพราะมันส่วนมากไม่เกี่ยวกับเราอะ พี่น้องเข้าใจไหมครับแต่การการถ้าเราไปอยู่ในที่ที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ดีนะครับผมไม่ได้บอกโบสถ์ไหนนะครับแต่ถ้าพระเจ้าท่านท่านมีลักษณะของการย้ายไปเรื่อยๆเพราะท่านคิดว่าฉันไปอยู่โบสถ์นี้ฉันคงดีขึ้นมั้ง ตรงนี้เพราะกว่านี้นะครับท่านท่านจะไม่มีทางจำเริญขึ้นเพราะท่านจะไม่เคยถูกใช้รับใช้พระเจ้าในบทบาทที่มันสำคัญหรือว่าจำเป็นขึ้นเพราะว่าเพราะว่าท่านเป็น christian ที่ไม่เป็นต้นไม้ที่ถูกดึงรากออกมาแล้วไปปัก ไม่ไม่มีใครจริงไหมฮะไม่มีใครหรอกสมมติว่าบริษัทพี่บีบอกรับคนมาเออเดี๋ยวทำงานอยู่สองเดือนเออคงแล้วก็ก็ย้ายมาแล้วห้าบริษัทไอคนนี้คงเป็น manager ใช่ไหมได้ จริงไหมฮะอยู่ดีเดี๋ยวไม่รู้จะลาออกเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สิ่งนี้สำคัญมากๆเลยนะครับก็เลยอยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับ อืม นะครับว่าพระวจนะพระเจ้าเนี่ยสอนเรานะครับให้เราทำรับใช้พระเจ้าด้วยการทำหมายสำคัญอัศจรรย์ในการที่วางมือรักษาโรคนะครับรับการสนับสนุนแล้วก็ ช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้านะครับเราก็จะเห็นว่าฝูงชนเนี่ยติดตามพระเยซูในที่สุดผ่านการที่ท่านนะครับมีโอกาสได้ทำหมายสำคัญอัศจรรย์นะครับเหมือนที่พระเยซูทำเมื่อ สองพัน ปีก่อนนี้นะครับ แต่ผมหนุนน้ำใจเรื่องนึงนะครับพี่น้องหมายสำคัญอัศจรรย์ไม่ใช่เรื่องหลักมันทำให้คนเข้ามาในโบสถ์แต่สิ่งที่สำคัญพี่น้องอย่าเป็นเหมือนมาระโกสี่ข้อที่ห้าบ้างก็ตกใน ที่มีพื้นหิน มีเนื้อดินแต่น้อยจึงงอกขึ้นโดยเร็วเพราะดินไม่ลึกพี่น้องรู้ไหมตามการเกษตรเนี่ย ดินที่มันตื้นๆอยู่บนหินนี่นะครับ มันทำไมมันถึงโตเร็วรู้ไหมฮะ เพราะว่ามันร้อนนะฮะ หินมันร้อนนะฮะ แล้วดินเนี่ยมันตื้นใช่ไหมครับต้นไม้มันก็เลยอุณหภูมิมันก็ดีมันก็เลยแตกเร็วมากนะครับแต่พอมันโตขึ้นเร็วเนี่ยมันมีรากไม่ได้เพราะมันมีหินอยู่ข้างล่าง เข้าใจไหมครับสุดท้ายเนี่ยมันไม่ถ้าท่านเป็น christian ที่ตื่นเต้นกับประสบการณ์หมายสำคัญอัศจรรย์ ผมผมไม่มาผมไม่ผมไปอยู่ต่างประเทศท่านก็ไม่มาโบสถ์นี้นะครับผมไม่มีวางมือนี่จานแค่ก็ไม่มา น่าสงสัยว่าท่านเป็นดินตื้นหรือเปล่า เพราะว่าเพราะว่าท่านท่านสนใจเรื่องหมายสำคัญอัศจรรย์จนท่านไม่เข้าใจหลักการพื้นฐานของการที่ว่ามีคนที่มารอท่านในกลุ่มนมัสการกลุ่มแคร์ ในรอบนมัสการวันอาทิตย์คือพระเยซู ท่านสนแต่คนทำหมายสำคัญอาจารย์วางหัวฉันจะช็อกกระดูฉันจะดิ้น อะไรนะครับ มัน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 อาจจะกลายท่านจะเป็นดินตื้นก็ได้แล้ววันหนึ่งนะครับฝนก็ตกน้ำก็ไหลเชี่ยวท่านก็หลุดไปเพราะท่านไม่มีรากลึกๆกับพระเจ้า พี่น้องเอเมนไหมครับพี่น้องเราเราเข้ามาติดตามพระเจ้าเพราะหมายสำคัญแต่อย่าดำเนินชีวิตขึ้นอยู่กับหมายสำคัญ พี่น้องเอเมนไหมครับดำเนินชีวิตอยู่ในโบสถ์นี่นะครับพี่น้องท่านคิดดูท่านปฏิสัมพันธ์กับคนในโบสถ์นี่นะครับท่านสนิทกันท่านไปกินก๋วยจั๊บด้วยกันกินต้มเลือดหมูด้วยกันกลางคืนก็ไปกินบาร์นมด้วยกันนู่นนั่นนะครับท่านผูกพันกันมาตั้งนานนะแล้วอยู่ดีนะครับเอะอะนิดๆหน่อยๆนะท่านก็ทิ้งไปเลยพี่น้องมันไร้น้ำใจนะ อะจริงไหมเหมือนเพื่อนเราอะเรียนกันอยู่ดีอยู่ก็ย้ายโรงเรียนเฉยเลยเอ้าแล้วไม่ไม่เราแล้วเราเราตุ้มตุ้ยจะไปกินบาร์นมกับใครอะ พี่น้องว่าจริงไหม ถ้าไม่มีความผูกพันอะไรกันเลยหรือไงอะไรเงี้ยนะครับเอ้ยวันนั้นเรายังไปค่ายเรายังเล่นเกมกระโดดอยู่บนหนังสือพิมพ์นะฮะแล้วแล้วแล้วท่านก็เบียดกันแล้วก็ท่านก็ทำทำตัวประคองแล้วท่านก็ไปรัดคอไอ้ชาวบ้านไอ้นี่ จะตายอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอวันหนึ่งนะครับท่านก็ไม่มีความผูกพันก็หายไปง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอนะครับพี่น้องพี่น้องอย่าอย่าเป็นคนบ้าหมายสำคัญพี่น้องคริสตจักรคือคือพระวรกายไม่ไม่มีใครสละฉันขอย้ายแขน ไม่เอาแล้วฉันไม่อยากเป็นแขนคู่หนึ่งแล้ว ฮ่าแล้วก็ดิ้นอย่างนี้แล้วก็หลุดปุ๊บเอ้ยแขนฉันหายไปไหนวะ พี่น้องเข้าใจไหมฮะนะครับเราควรจะเป็น christian ที่มั่นคงในการติดตามพระเจ้านะครับแล้วก็อย่าเป็นต้นไม้นะครับที่อาจจะมีรากไม่ลึกเพราะว่าท่านมาด้วยความตื่นเต้นประสบการณ์และสุดท้ายนะครับท่านก็กลายเป็นคนที่อาจจะไม่ไม่ไม่นั่นจริงๆเพราะว่าคนที่ติดตามพระเยซูนะครับ สี่หมื่น คนที่เลี้ยงข้าวนี่นะครับสุดท้ายเนี่ยมาอยู่ในห้องชั้นบนรับพระวิญญาณแค่หนึ่งร้อยยี่สิบคนแค่นั้นเอง อัตราส่วนนี้นะครับอาจจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ที่มาติดตามพระเยซูจริงๆพี่น้องอย่าเป็นฝูงชนพี่น้องก็ต้องเป็นสาวกของพระเยซูเอเมนไหมครับมัทธิวสิบสามข้อสี่สิบเจ็ดได้พูดไว้ว่าจบแล้วนะครับอีกประการหนึ่งแผ่นดินสวรรค์เปรียบเสมือนอวนลากในทะเลติดปลามาทุกชนิดเมื่อเต็มแล้วเขาก็ลากขึ้นฝั่งนั่งเลือกเอาที่ดีใส่ตะกร้าแต่ไม่ดีนั้นทิ้งเสียในเวลาสิ้นยุคจะเป็นอย่างนั้นแหละทูตสวรรค์ทั้งหลายจะออกมาแยกพวกคนชั่วออกจากคนชอบธรรมและทิ้งลงไปในเตาไฟที่ลุกโพลงมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน พี่น้องวันหนึ่งนะครับเราจะอยู่ในโบสถ์เนี่ยเป็นเหมือนอวนนะครับลากปลามาทุกประเภทเลย แต่สุดท้ายนะครับถ้าเราไม่ใช่เป็นปลาดีของพระเจ้านะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็จะถูกคัดออกไปในที่สุดพี่น้องเอเมนไหมครับ อย่าเป็น christian ที่เก็บความเกลียดชังเอาไว้พี่น้องฟังดีๆนะครับผมเล่าให้พี่น้องฟังนะครับสิ่ง สิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับท่านนะครับ ไม่มีสิ่งดีไม่มีสิ่งไม่ดีมาจากพระเจ้า สิ่งไม่ดีมาจากศัตรูและหลายครั้งนะครับ แน่นอนศัตรูนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นเป็นมุมมองการดำเนินชีวิตพี่น้องเราเราเป็นผู้ถูกได้เสมอ คนจำนวนมาก ก็คิดว่าเราถูกเสมอแต่พอถึงวันหนึ่งเนี่ยนะครับ มันไม่มีใครท่านต้องถามมาตรฐานจริงๆว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิด พี่น้องเห็นไหมครับเพราะสุดท้ายนะครับมันไม่สำคัญว่าท่านคิดว่าท่านถูกหรือเปล่าทุกคนที่ตอบข้อสอบก็คิดว่าเขาตอบถูกสุดท้ายก็สอบตก พี่น้องเห็นไหมครับต้องถามคนที่เขาที่เขาสอบผ่านว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิดอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเราจะได้ไม่เสียเวลาในที่สุดนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับที่เรามีการประกาศงานพระเจ้าไปด้วยหมายสำคัญอัศจรรย์ด้วยกันนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับ